รู้ไว้ก่อนเอาอะไรเข้าปาก เฮ้ยเอาจริงๆสิ่งที่เรากินเข้าไปอ่ะมีโภชนาการถึงเกณฑ์หรือเปล่า
หลายอย่างที่เรากินไปรู้หรือไม่ว่ามันเป็นพิษนะเว้ย
การบริโภคเนื้อสัตว์ของเรามันเพิ่มมากขึ้นทุกๆปีรู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วอุตสาหกรรมนมก็โหดมาก
อืม ถูกต้อง
ไปเนะเอะอะ วันนี้นะคะเนกับปายอยากจะมาคุยเรื่องรู้ไว้ก่อนเอาอะไรเข้าปากนอกจากเรื่องการกินนะคะที่เราสองคนเข้ามาอินกับเรื่องพวกนี้มากจริงๆคือตอนนั้นก็คือได้เข้าไปในควานช้างที่เชียงใหม่ก็จะมีการท่องเที่ยวแบบอาบน้ำช้างขี่ช้างคือทุกอย่างกลายเป็น
อืม
business ที่ชูประเทศไทย
เราเคยเห็นนะแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่เคยไปด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยการไปได้เห็นช้างอ่ะการอาบน้ำช้างอ่ะมันเจ๋งมากแต่พอเราไปที่นี่นะคะไปกับ World Animal Protection จริงๆอ่ะเราเห็นเลยว่าโหมันคือต่างนะสิ่งที่พวกเราสองคนไปนะคะคือการไปเดินตามช้างเดินตามเขาเท่านั้นไม่มีการใช้ตะขอหรืออะไรในการที่จะบังคับให้เขาเดินไปทางไหน
ไม่บังคับให้เขาอาบน้ำไม่ต้องบังคับป้อนอะไรเพราะเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว circle อาหารเขาเข้าเช้าเข้าเย็นมันกี่โมง
ถูกต้อง
คืออันเนี้ยเราอยากให้ทุกคนน่ะสนับสนุนการเที่ยวแบบอยู่ร่วมกันอย่างดีอะเพราะว่ายังไงสัตว์ป่าคือสัตว์ป่าการที่เราจะ train เขาให้เชื่อฟังเนี่ยจริงๆต้องโดน train มาค่อนข้างทำให้เขากลัวและทำให้เขากลัวคืออะไรทำให้เขาเจ็บเพราะฉะนั้นนะคะการที่เราเลือกที่จะไปเที่ยวแบบไหนเนี่ยมันก็ช่วยได้เหมือนการที่เราเลือกกิน
ใช่ ก็คือเหมือนการเป็นการสนับสนุนให้เขาดูแลช้างแบบไหนนั่นเองแต่ที่เรามา concern เรื่องการกินด้วยเนี่ยเพราะว่าตอนที่เราไปเดินเนี่ยสิ่งหนึ่งคือมันมีบางมื้อที่เราเนี่ยได้กินอาหารที่เป็นอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์เลยซึ่งพอเราไปคุยกับเขาว่าทำไมมันถึงแบบอาหารมื้อนี้ไม่มีเนื้อสัตว์เลยเขาก็บอกว่าเขาพยายามลดการทานเนื้อสัตว์ลง
ใช่ คือจริงๆแล้วเรามาในที่นี้ไม่ได้จะบอกให้ทุกคนเป็น vegan เพราะว่านี่กับปายก็ไม่ได้เป็น vegan แต่ว่าอะไรที่เราช่วยได้เราต้องเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกๆคนน่ะเนาะเพราะว่าเพื่อระบบการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเราทุกคน
ไม่เป็น vegan เพราะฉะนั้นอยากฝากไว้นะคะว่าถ้าเราสนับสนุนให้มีการเลี้ยงช้างแบบที่อาบน้ำช้างและทำร้ายเขาและคนที่เลี้ยงได้เงินเขาก็จะทำเป็นวน circle อยู่นั่นแหละดังนั้นคือการสนับสนุนให้เลี้ยงแบบที่เปิดให้สัตว์มีความสุขและเรามีความสุขด้วยมันจะเป็นทางที่ยั่งยืนที่สุด
วันนี้อยากมาคุยกันเรื่องทางเลือกอะไม่ว่าจะเป็นเลือกในการท่องเที่ยวแบบไหนหรือว่าเลือกในการกินแบบไหน
ถูกต้องค่ะ
คือตอนนี้พอเนศึกษาลึกขึ้นนะมึงกูทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยเอาจริงๆสิ่งที่เรากินเข้าไปอะจริงๆแล้วว่ามันมีโภชนาการถึงเกณฑ์หรือเปล่า
เข้าใจอย่างเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตเราซื้อเนื้อไก่เราคิดว่าเราได้กินโปรตีนแต่รู้หรือไม่ว่าจริงๆต้นทางเขาที่เลี้ยงเป็นยังไงและบางครั้งการที่เขา feed ยาต่างๆมันก็คือตกมาถึงเราดังนั้นโภชนาการที่เนะหมายถึงหมายความว่าสิ่งที่เราได้รับมาจากการเลี้ยงของเขามันมาสู่ตัวเรายังไงบ้าง
มันถึงเราไหม มึงแต่มันมีอย่างหนึ่งที่น่าเศร้าก็คือถ้ามึงเดินเข้าไปในซูเปอร์อ่ะมึงจะเห็นเลยมันจะมีโซนแบบออร์แกนิก
อืม
โซน free range หรือโซนที่เป็นแบบหมูไก่ไข่อะไรที่มันราคาถูกซึ่งเอาจริงๆอ่ะมันทำให้กูรู้สึกเศร้าตรงที่ว่าราคาที่มันต่างกันและคุณภาพชีวิตของคนบางทีซื้อได้ไม่เท่ากัน
อืม อืมเข้าใจ
มึงเห็นป่ะอะไรที่มันเป็นแบบ cage free เลี้ยงแบบปล่อยออร์แกนิกไม่ฉีดสารฮอร์โมนนะแม่งจะคือราคาต่าง diff กันมาก
ที่แพงแพงกว่าอันที่เขาขายแบบทั่วไปมากๆ
ในกับปายก็เลยอยากมาบอกกันเนาะว่ามันคงดีเนาะถ้าทุกๆคนในประเทศเราสามารถเลือกอาหารที่คุณภาพดีได้เท่าๆกัน
ถูกต้องค่ะ รวมไปถึงวันนี้นะคะ เหตุผลที่เรามาคุยเนี่ย เพราะว่าเราไปเจอหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่เขามีการสนับสนุนเกษตรกรในท้องที่นะคะ ให้เลี้ยงวัว แล้วก็ทำเป็นนมวัวที่เป็นแบบพาสเจอร์ไลซ์ในแบบที่เป็น local จริงๆ การเลี้ยงที่คือปล่อยวัวให้เขาเป็น happy cow นะคะ
Happy ค่ะ
นั่นก็คือ
นั่นก็คือ Wonder Milk มึงรู้ป่าวว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบ
Wonder
full cream คือกินเข้าไปแล้วแบบนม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 อ่ะคืออันเนี้ย
มึงไงชอบแบบเนี้ย
ชอบมากคือเหมาะมากอันนี้คือกูติดเลยกินวันละ2 ขวดจนบางทีแบบโอ้กูอึดีจังอันนี้นะคะเขามีทั้งไขมันดีมีโปรตีนที่สูงมากๆ
และมีวิตามิน A และวิตามิน B1 ด้วยนะคะ
ที่แน่ๆได้แคลเซียมเต็มๆเลยตอนที่เขาติดต่อเข้ามานอกจากจะอร่อยแล้วอะเรื่องราว story เขาดีมากๆ
เขาดีมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากคุยเรื่องนี้มากๆเลยว่ะ หลายอย่างที่เรากินไปรู้หรือไม่ว่ามันเป็นพิษนะเว้ย
เนี่ยเขาเป็น 100% whole fresh local milk จาก small family farmer คำว่า small family farmer ก็แน่นอนมันดีตรงที่เราอ่ะได้อุดหนุนเกษตรกรรายย่อยนะคะแล้วซึ่งดียังไงคือ 1 เราได้สร้างรากฐานเศรษฐกิจที่มั่นคงกับพวกเขาด้วย
อืมใช่
เราได้ผลิตภัณฑ์ที่สดใหม่และแน่ๆเนี่ย Happy Cows คือเขาจะ happy รู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วอุตสาหกรรมนมก็โหดมาก
ถูกต้อง จริงๆ ถ้าไปศึกษานะ อุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์โหดมาก
โหดหมด ก็ไม่ได้อยากทำให้ดูเศร้ามากแต่อันนี้คือ fact จริงๆนะเว้ยเพราะว่าแน่นอนการบริโภคเนื้อสัตว์ของเรามันเพิ่มมากขึ้นทุกๆปีเพราะฉะนั้นการเร่งผลิตเนี่ยมันเกิดขึ้นแน่นอนน้องต้องอยู่แออัดกันหรือถ้าเกิดเป็นไก่อย่างเงี้ยเขาก็ต้องเปิดไฟน้องจะไม่มีรูทีนที่เป็นธรรมชาติเลย
อืม ใช่ คือไม่มีกลางคืนไม่มีกลางวัน ทุกอย่างเปิดไฟเพื่อเร่งให้เขาเติบโตตลอดเวลา
ใช่ หรือถ้าเกิดเป็นน้องหมูส่วนใหญ่ก็จะมีคอกที่ค่อนข้างพอดีตัว
เขาก็จะไม่ได้เดินเลย
ใช่แล้วก็คือต้องอยู่ในนั้นเพื่อผสมพันธุ์และผสมพันธุ์แล้วไงต่อลูกๆของเขาเนี่ยอาจจะต้องโดนขลิบหาง
ตัดฟันออกเพื่อไม่ให้เขากัดกัน
ตัดฟันหน่อย ใช่เพราะว่าหมูเนี่ยบางทีมันกัดกันนะมึงแล้วการกัดกันเกิดแผลเกิดอะไรขึ้นเขาต้องใช้สารปฏิชีวนะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าพวกเนี้ยพอมันเลี้ยงใกล้กันมากขนาดเราเลี้ยงแมวอะมึงแมวตัวนึงเป็นหวัดอีกตัวนึงยังเป็นหวัดเลยเพราะฉะนั้นคือการเลี้ยงจำนวนมากเป็นพันเป็นหมื่นตัวมันจะเป็นหวัดทั้งหมดทั้งฟาร์มทั้งคอกเขาก็ต้องใช้ยาจำนวนเยอะมากเพื่อเร่งให้ตัวหมูเนี่ยไม่ป่วย
ใช่ เพราะฉะนั้น ใช่คือสิ่งที่เขาทำในนั้นเว้ยคือการใช้ยาปฏิชีวนะหรือเราคิดกันว่ายาแก้อักเสบอะเนาะ
อืม
ซึ่งมึงรู้อยู่แล้วเราแดกยาแก้อักเสบกันบ่อยๆไม่ได้ค่ะ
ใช่เพราะมันจะดื้อยา
เขาจะใช้ยาอันนั้นนะอ่อนๆไปเรื่อยๆผสมอาหารทำให้มันเกิดโรคโรคหนึ่งชื่อว่าโรคดื้อยาซึ่งมึงรู้ปะโรคดื้อยามันติดมาจากแน่นอนเรากินเขาหรืออีเวนคนที่ทำงานในนั้นน่ะจับหรือแหล่งน้ำเหล่านั้นน่ะ
ก็ติดมาถึงคน
มึงรู้ป่ะว่าคนที่ตายจากสารดื้อยาประมาณ 38,000 คนต่อ 15 นาที
อืม
และยอดการตายทั่วโลกอะเอาจริงๆ มากกว่า HIV แล้วก็มากกว่าโรคมะเร็ง
แล้วมันก็ติดมาจากสิ่งที่เรากินเนี่ยแหละ ดังนั้นนะคะ ตัว Wonder Milk เนี่ยเรารู้สึกว่าเขาอะสนับสนุนจริงให้เกษตรกรรายย่อยในพื้นที่บุรีรัมย์เขามารวมๆกัน เพื่อจะเลี้ยงวัวที่เป็นวัวที่มีความสุขปล่อยให้เขาเดิน และส่งเสริมเอานมตรงนั้นเนี่ยนะคะ มาทำเป็นตัว Wonder Milk ของเรา
มึงลองชิมเลย
เขามี 2 สีนะคะ มี 2 รสของที่ปายถือนะคะ มันจะเป็นรสกลมกล่อมตา Wonder Milk
ของบีเป็น smoothie taste ของเราเป็น strawberry jelly drinking yogurt
สตรอเบอรี่เจล ลี่ ข้อดีของเขาอย่างหนึ่งขอบอกนิดนึงว่าเขาใช้การพาสเจอไรส์ที่อุณหภูมิแบบไม่สูงมาก ดังนั้นเนี่ยคือหลาย ๆ คนรู้สึกว่าการกินโยเกิร์ตเนี่ยมันจะได้โปรไบโอติกจำนวนมาก แต่รู้หรือไม่ว่าพาสเจอไรส์มันคือความร้อน
อ๋อเหรอ
ร้อนมาก ๆ ตัวโปรไบโอติกก็คือตาย ดังนั้นคือตัวเนี้ยมันจะได้โปรไบโอติกเต็มจำนวน
อ๋อเพราะเขาผ่านการพาสเจอไรส์ในอุณหภูมิที่ต่ำนะคะ ประมาณ 80 องศาเซลเซียส เป็นนมที่สดดิบแล้วเอาผ่านพาสเจอไรส์เก็บเลย ไม่ได้เก็บแช่นานก่อนที่จะเข้าโรงงานทำ
ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเกิดว่ามึงไม่ทำแบบเนี้ยการพาสเจอร์ไรส์อย่างเวลานมกล่องมันจะเก็บได้หลายปีมากมึงนึกออกปะอันเนี้ยมันก็คือเปิดแล้วควรจะกินเลยเขย่าด้วยนะ
ของไปมีตัวเจลลี่อะไรไหมคะไม่อันนี้จะกลมกล่อมลื่นคอ
ไม่มีเลยอร่อยมาก
เขาไม่ได้ใส่นมผง ไม่ได้ใส่อะไรนะ
สารคงตัวต่างๆนะคะ fresh มากๆอ่ะอันนี้ของพี่ปายนะคะ อร่อยมากเป็นโยเกิร์ตแต่ว่าเป็นสมูทตี้ที่ลื่นคอ
กูกินแล้วอันนี้คือกลิ่นนมชัดมาก คือสำหรับใครที่ love นมจากวัวนะเว้ย
อร่อยมาก
สุด
ขอกินอีกอันหนึ่งด้วยอร่อย อันนี้เป็นสตรอเบอรี่เจลลี่เขาบอกว่าจะได้กินเหมือนสตรอเบอรี่จริงๆ
ก็คือในเจลลี่เนี่ยเขาทำมาจากสตรอเบอรี่จริงๆทำมาเป็นเจลลี่อีกที
อืม
ความรู้สึกอะตอนที่เนี่ยกินแรกๆอะเนี่ยรู้สึกเหมือนนี่กูกินสตรอเบอรี่เขาใส่เนื้อสตรอเบอรี่เข้าไปได้ยังไง
อืม
สรุปเปล่ามันคือเจลลี่
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
เขาก็คัดสรรจุลินทรีย์ที่ดีมาจากเดนมาร์กด้วย แล้วก็การผลิตของเขาเนี่ยก็ผ่านระบบสากลด้วยนะ
ถูกต้อง อันนี้มีขายในเซเว่นหาซื้อได้เลยนะคะ ตอนนี้คือขวดเขาก็น่ารักมาก ดูไว้เลยนะคะ Wonder Milk ถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนเกษตรกรไทยนะคะ ตัวเนี้ยโคตรดี
กูพูดได้เลยกูไม่เคยกิน drinking yogurt ที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนอะ
เหมือนกัน
และแบรนด์ Wonder Milk นะคะ คือนอกจากเขาจะมี drinking yogurt แล้วจริงๆเนี่ยก็ไปศึกษาต่อ เพราะว่ากูชอบเขามาก เขามีพวกแบบนมลิตรอะ
นมขวดอ๋อเหรอ
นมธรรมดาเลย เพราะว่านมของเขาเนี่ยพอได้ความกลิ่นสดใหม่หอมแบบนั้นอะทำให้ร้านกาแฟหลายๆร้านที่กูไปอะก็ใช้ของเขารู้ปะ
อืม อ๋อ
เพราะว่ามันไม่ทำให้กลิ่นของกาแฟหรือเวลาผสมกับอะไรแล้วรสชาติเปลี่ยนอะนมโคจากเต้า
แท้ๆเลย
ที่เดินเล่นธรรมชาติมีเพลงฟังใน
ตอนนี้ก็คือจินตนาการอยู่นะ
ลม แล้วก็เกษตรกรก็เดินเข้าไปแบบสวัสดี how are you แล้วก็ค่อยๆรีดนมอย่างเป็นธรรมชาติ
ค่อยๆรีดนมวัว
ไม่มีการเร่งรัดใดๆทั้งสิ้น โอเคยังไงพวกเราก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับการเลือกอะไรก่อนที่คุณจะเอาเข้าปากมึงรู้ไหมว่าที่เมืองนอกอ่ะเขาให้ความสำคัญขนาดว่าในแพ็กเกจไข่อ่ะเขาบอกเลยนะว่า ใน space เท่านี้มีไก่อยู่ในนั้น
กี่ตัว
กี่ตัว เพื่อแบบให้เรารู้เลยว่า เฮ้ยนี่นะ มันมี space ที่มากพอ
ให้เขาได้มีชีวิตของเขาถูกไหม
ใช่ งั้นเราก็ฝากไว้นะคะกับ Wonder Milk ค่ะ
Wonder Milk นะคะสนับสนุนเกษตรกรไทยนะคะ และเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่ทำมาจาก local milk จริงๆนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ประโยชน์จากการดื่มนม หรือว่าการกินหรือการบริโภคจริงๆ มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยหลายๆ ครั้งที่เราเป็นโรคอะไรเกิดขึ้น เราไม่รู้หรอกว่ามันเกิดจากสิ่งที่เรากินเข้าไปนั่นเอง
อืม ใช่ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะ ที่เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจมากเนี่ยคืออาหารแช่แข็งหรืออาหารที่แปรรูปมาแล้วพวกเนี้ยเราไม่รู้เลยว่าเขาใส่อะไรลงไปในนั้นเพราะฉะนั้นอันเนี้ยอย่างน้อยก็คือพยายามหลีกเลี่ยงละกัน
เออจริง
เราเข้าใจว่ามันอาจจะไม่ได้100%แต่ถ้าพยายามหลีกเลี่ยงได้ มันจะดีกับร่างกายเรามากเท่านั้น
อืม โอเคเขย่าสนุกดื่มอร่อย บาย